ตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ การเมืองแท้ต้องมีธรรม นะ การเมืองเป็นสิ่งที่กระทบกับ ทุกๆชีวิต ถ้าการเมืองเป็นการเมืองที่ดี ก็จะกระทบด้านดี กระทบด้านประโยชน์ กระทบด้านสร้างสิ่งดีสิ่งเป็นประโยชน์ให้กับชีวิต แต่ถ้าการเมืองใดเป็นการเมืองที่ไม่ดี ผลกระทบ ต่อ คนในสังคมประเทศชาติคนในบ้านในเมือง ก็จะเป็นผลกระทบที่ไม่ดี เกิดผลเสีย เกิดความเดือดร้อนเลวร้ายทุกข์ทรมานต่างๆนี่คือ การเมือง จริงๆแล้วงานการเมืองเนี่ยเป็นความละเอียดลึกซึ้งคนไม่ค่อยจะเข้าใจการเมืองเท่าใดนักหรอก นะ การเมืองมีตั้งแต่ระดับที่เล็กๆไปจนถึงระดับสังคมประเทศชาติ การเมือง การเมืองจริงๆทุกกิจกรรมการงานที่ ที่กระทบต่อคนในบ้านในเมือง ไม่ว่าด้านดีหรือด้านไม่ดี นะ ก็อยู่ที่การเมืองนั้นเป็นการเมืองที่ดีหรือไม่ดี นะ ตั้งแต่พฤติกรรมจริงๆแล้วทุกพฤติกรรม ทางกายหรือวาจา หรือทางใจ ทุกพฤติกรรม นะทางกายหรือวาจาหรือทางใจล้วนเป็นงานการเมืองทั้งนั้น นะล้วนแต่เป็นงานการเมืองทั้งนั้น นะทุกพฤติกรรมทางกายวาจาใจนั้นคืองานการเมืองตัวจริงเสียงจริง ถ้าพฤติกรรมของใครก็แล้วแต่ นะส่งผลกระทบต่อตนเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่นนั้น ไปในทางที่ดี นั่นเป็นการเมืองที่ดี ส่วนส่งผลกระทบ ไปในด้านที่ไม่ดีก็เป็นการเมืองที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ทุกลมหายใจเข้าออกทุกพฤติกรรมของแต่ละชีวิตก็ล้วนแต่เป็นงานการเมืองทั้งนั้น เพียงแต่เป็นงานการเมืองระดับเล็กหรือว่าขนาดกลางขนาดใหญ่เท่านั้นเอง บางอย่างก็กระทบแต่ตัวเองคนเดียวบางอย่างก็กระทบคนอื่น ไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้เป็นต้น จริงๆก็มีถ้าถ้ากระทบกับตัวเองก็กระทบกับคนอื่นด้วยทั้งนั้นแหละเพียงแต่จะกระทบมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง เอาละแต่ในช่วงนี้เราจะพูดถึงการเมืองที่กระทบกับคนส่วนใหญ่ ในสังคมประเทศชาติก็คืองานการเมืองระดับรัฐสภา งานการเมืองระดับรัฐสภาในตอนนี้ ที่มีผลกระทบต่อคน ส่วนใหญ่ในประเทศชาติ นะ ซึ่งถ้าเป็นการเมืองที่ดีก็จะกระทบด้านดีเป็นการเมืองที่ไม่ดีก็จะกระทบด้าน ไม่ดี นะเราลองมาดูว่างานการเมืองอันนี้ที่กำลังจะนำเรียนพี่น้องนี้ นะมันกระทบด้านดีหรือด้านไม่ดี นะรัฐ อันนี้ที่กำลังจะนำเรียนพี่น้องนี้ นะมันกระทบด้านดีหรือกลุ่มทุนไทยเตรียมลุยเช่นเดียวกับคาสิโนต่างประเทศว่างั้นนะ นี่หัวข้อหลักๆอันนี้ นะเรามาดูรายละเอียดกัน นะ การจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรหรือกาสิโนถูกกฎหมาย เป็นอีกนโยบายหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทย ที่อดีตนายกทักษิณชินวัตร สังคม ทุกวันดูมืดมน ความสับสน อับจนมีมากมายคนดีมักโดนโค่นทำลายนี่หรือไร สิ่งชอบธรรม
หรือคน ที่ดีมีไม่พอ จะต้องรอไปถึงไหนกัน สิ่งชั่วร้ายมากมายพร้อมพลัน จ้อง
นะ อ้าวเรามาต่อกันนะ นะเอาเพิ่มเสียงเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ทางนี้เร่งเสียงอีกหน่อยนึง นะ ทางลำโพงนี้ถ้าเร่งได้เร่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ได้เท่านี้นะเอาเอาเท่าที่ได้นะ แม่สู้กับคาสิโนเนี่ยต้องใช้ไมค์หลายตัว <laughs> ต่อต้านคาสิโน เอาเป็นว่าก่อนที่อาจารย์จะอ่านข่าวอะไรอะไรขึ้นมา จะอ่านข่าวยาวไปนะจะอ่านข่าวไปเนี่ย ให้พี่น้องได้ รู้ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังจะผลักดัน บ่อนการพนันถูกกฎหมาย อ่าเราพยายามที่จะผลักดันเข้าคอรอมอภายในวันที่ เห็นว่าความพยายามจะผลักดันภายในวันที่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะ พยายามผลักดันกันอยู่ตอนนี้ นะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า กองทัพธรรม และพรรคสัมมาธิปไตยของเรารวมทั้งประชาชนคนดีหลายภาคส่วนเนี่ยไม่เห็นดีด้วย นะ ไม่เห็นดีด้วยกับเรื่องของ นะบ่อนการพนันถูกกฎหมาย นะ กองทัพธรรมเรา พรรคสัมมาธิปไตยเรานะพี่น้องคปทสปปส นะ องค์กรต่างๆนะ กลุ่มคนต่างๆ นะบุคคลต่างๆที่เป็นคนดี นะ หลายภาคีเครือข่ายที่เป็นคนดีนั้น ทุกเครือข่ายเห็นว่าการพนันเป็นผลเสีย มากกว่าผลดีนะ เป็นผลเสีย ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยืนยันนะเรื่องการพนันนั้นเป็น อบายมุขเป็นหัวหน้านรก หัวหน้าความเดือดร้อนพินาศชิบหายนะ ถ้าไปมีที่ใดที่ใดก็จะสร้างความเดือดร้อนในทุกมิติและทั้งจิตใจร่างกายเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์ร้ายต่างๆมันจะเกิดขึ้นรุนแรงไปเรื่อยๆนะมิติต่างๆเลยแหละการพนันนี่เป็นตัวสร้างความเดือดร้อนเลวร้ายพินาศชิบหายได้ทุกแง่ทุกเชิงเลย ตอนนี้นะรัฐบาลไทยแล้วก็นักการเมืองชั่วนะ เนี่ยทาง นักการเมืองในรัฐสภา นะก็พยายามที่จะผลักดัน นะ บ่อนการพนันถูกกฎหมายนี่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา เราก็เห็นว่ามันจะเกิดผลเสียอย่างใหญ่ยิ่งเลยนะ ผลเสียที่ยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่งเลยที่จะเกิดผลเหตุผลเสียอย่างมากเลยต่อ สังคมประเทศชาติของไทยรวมทั้งต่างประเทศที่จะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน นะเราจึงขอเชิญชวนนะ กองทัพธรรมนะและพรรคสมาธิปไตย รวมทั้งมวลชนคนดีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้รัก ประเทศชาตินะรักประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาตินะผู้ที่ไม่ต้องการให้เกิดความเดือดร้อนเลวร้ายต่อสังคมประเทศชาติ แต่ต้องการให้เกิดประโยชน์สุขต่อสังคมประเทศชาตินั้นช่วยกันนะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะช่วยกันลงชื่อคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโนหรือบ่อนการพนันถูกกฎหมายในประเทศไทย นะท่านใดสนใจก็ลงชื่อคัดค้านได้เลยนะมี คิว อาร์ Code นะ มี คิว อาร์ Code พี่น้องมี มือถือนะสามารถที่สแกน คิว อาร์ Code ได้ นะแล้วก็ไปลงชื่อสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปลงชื่อ นะ เนี่ย คิว อาร์ Code นี่แหละนะแล้วเข้าไปลงชื่อนะคัดค้านนะ คาสิโนหรือบ่อนการพนันถูกกฎหมายได้นะพี่น้องเข้าไปช่วยช่วยกันคัดค้านเลยนะอย่างนี้เป็นต้นท่านใดจะช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เชิญนะ อ่า ตอนนี้ก็มีพี่น้องเข้าไปช่วยกันนะเราเริ่มทำรายการกันวันนี้เริ่มประชาสัมพันธ์วันนี้แล้วนะมีผู้พี่น้องเข้าไปร่วมลงรายชื่อคัดค้านแล้วหกร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะตอนนี้ พี่น้องไปร่วมลงรายชื่อคัดค้านแล้วหกร้อยสี่สิบเอ็ดท่านก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะ ผู้รักประโยชน์ของประเทศชาติผู้ไม่อยากให้สังคมประเทศชาติเดือดร้อน นะด้วยการพนัน นะเดือดร้อนพินาศชิบหายด้วยการพนันแต่ต้องการให้ได้รับประโยชน์สุข นะนั้นช่วยกันนะพี่น้องท่านใดจะช่วยกันคัดค้าน นะคัดค้านได้ทุกกลุ่มอายุนะสามารถที่จะคัดค้านนะการพนันถูกกฎหมาย หรือ บ่อนคาสิโนนะบ่อนการพนันถูกกฎหมายนี้ได้นะสแกน คิว อาร์ Code เลยนะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปลงชื่อคัดค้านได้ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานหรือท่านที่ทำเป็นทำให้ก็ได้นะถามเขาว่าทำยังไงอาจารย์ก็ไปฝึกเมื่อเช้านี้นะเออสแกนนะเนี่ยอาจารย์ก็สแกนไม่ค่อยเป็นก็เอามือถือไปแล้วก็สแกน <laughs> มันสแกนได้ทาง Zoom นะทาง ไลน์กับทาง Zoom นะใครมี ไลน์ก็ได้มี Zoom ก็ได้นะสแกน คิว อาร์ Code ได้นะ ไปสแกน คิว อาร์ Code เออต่อไปมันน่าจะมีวิธีบอกกันเนาะ บอกทำสื่อลงไปว่าสแกนอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นอพอสแกนเข้าไปแล้วก็จะพอสแกนปุ๊บมันจะมี ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะขาวๆขึ้นมา จะมีรหัสขึ้นมา เขาเรียกอะไรนะมีรหัสนั่นแหละ มีรหัสก่อนแล้วจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปในรหัสแล้วจะมีโฆษณาแล้วพิมพ์กดข้ามโฆษณาไป แล้วกดข้ามโฆษณาไปก็ถึงเลยทีนี้ ถึงเลยก็พี่น้องก็ลงลายมือชื่อได้เลยนะ อันนี้ก็ช่วยกันได้นะท่านใดจะช่วยกัน นะลงลายมือชื่อคัดค้าน นะท่านใดจะช่วยกัน นะลงลายมือชื่อคัดค้านนะ บ่อนการพนันหรือคาสิโนถูกกฎหมายนี่ก็ทำได้นะ เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ก็ไปลองดูนะ <laughs> ตอนพี่น้องเราทำรายการ การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะ อาจารย์ก็เออไป นะลองสแกน คิว อาร์ code ดูนะ สแกน คิว อาร์ code อืมก็จะเห็นพอสแกนปุ๊บจะมีรหัสขาวๆขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่รหัสขาวๆนะรหัสขาวๆตัวขยึกขยือนะ <laughs> ตัวขยึกขยือจิ้มเข้าไปตรงนั้นนะตรงตัวขยึกขยือนั่นแหละนะแต่แล้วทำไงต่อแล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะเราก็ กดข้ามโฆษณาไปมันก็จะเข้าไปถึงแบบฟอร์ม นะในการลงลายมือชื่อพี่น้องก็สามารถที่จะลงลายมือชื่อได้นะ ก็จะมี ชื่อนายนางนางสาวหรือว่าเด็กชายเด็กหญิงรวมทั้งนะ มี คำนำหน้าอื่นๆนะ ยศต่างๆคำนำหน้าต่างๆก็ได้แล้วก็สามารถที่จะนะพิมพ์ ชื่อและก็นามสกุลได้เลยนะแล้วก็กดส่งตึ้งเลยนะก็ไปได้เลย นะอ้าวก็ช่วยกันนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะท่านใดจะช่วยกันนะคัดค้านคาสิโนหรือบ่อนการพนันถูกกฎหมายก็นะสแกน คิว อาร์ code นะ แล้วไปลงมือชื่อลงลายมือชื่อได้เลยนะ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ได้นะ เข้าไปแล้วก็พิมพ์ลายมือชื่อได้เลยนะ นะเมื่อเช้าอาจารย์ก็ลองดูแล้วนะลองดูเออได้ได้ได้ <laughs>